เดี๋ยวขากลับก็เจอกันอีก
ออน ใช่ไหม
เอาจดงานไปด้วยดิ
โอ้นี่ไงเดี๋ยว
ครับมีอะไรครับพี่นุ้ย
มาขายบัตรเนสเค
ขายบัตรเนสเค
ขายบัตรเนสเคที่บอกขายคอนไปล่ะ
ขายบัตรเน็ตเค
จดคอนไบด้วยดิเออ
ไม่ไม่ใช่
ไปรับออเดอร์มานะ คันนู้นอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคันนู้นอ่ะไปรับ
คืออะไรมาขายใบเหรอ
ไม่ได้ขาย
ขายคอนไง
ไปดูไหมอ่ะ
ไปดูไหมไป
ไปดูไหม
เนสเคเนสเค
เอ
ใบดูได้ไงไม่ได้
ไปไหม ทำไมอ่ะ ปลอมตัวปลอมตัวใส่กระเป๋าลงกระเป๋าไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวจะเป็นการแย่งซีนกัน เดี๋ยวไปไปแล้วกล้องกล้องหันมาทำไงอ่ะ โอ้โห
ปลอมนี่ปลอมตัวอำพรางอ่ะ
อย่างกับ เออ
ไม่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
ไปขายบัตรคอนเดียวคันนู้นด้วยนะ
ให้ไป ไม่จะเอาไม้เดี่ยวด้วยไงเนี่ยคนนี้มีอะไรชื่อนี่
อะไรอ่ะ
เอาไม้ไม้เดี่ยวด้วยนะ
ไปขายใบเดี่ยวคันนู้นนะเปลี่ยนแล้วอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใส่ไปเลยตามนั้นเลย
ได้ได้
บอก ยังยัง
ไม่พี่คนที่เขาจะไปเอาหน้างาน
ของไปอันลิมิต
unlimit
อืม พันคนก็จะยัดให้จนได้
พันคนนี่เลยสนามหลวงเดี๋ยวเปลี่ยนให้
เออ
ยังไม่ยังไม่มีชื่อตัวเองเลยแน่ๆ
เอออย่าลืมนะคนเดียวอย่าลืมนะ
ไปแก๊งนี้แก๊งที่มีชื่อเนี่ยเขายังไม่จองบัตรกัน ก็เลยจะเอารายชื่อให้ชัวร์ว่าไป